มารวมกัน ทุกคนมารวมกัน อยู่คนเดียวน่าเบื่อจะตาย
ช้าหน่อยชิโร่ ชิโร่เป็นอะไร มีอะไรเหรอ ฮะ
เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
ครับรายงานข่าววันนี้ในช่วงเช้าที่ผ่านมามีผู้พบศพชายหญิงคู่หนึ่งลอยอยู่ในสระน้ำที่สวนสาธารณะในเมืองโอ จากการสืบสวนทั้งสองคนเป็นคู่รักกันซึ่งหายตัวไปเมื่อวันก่อนครับ สภาพศพของทั้งคู่ถูกเย็บติดกันด้วยอะไรบางอย่างคล้ายสายเบ็ด ทางตำรวจสันนิษฐานว่าคนร้ายน่าจะมีความผิดปกติทางจิต
รายงานข่าวของวันนี้ที่วาตานาเบะ มิจิโอะ ชายหนุ่มที่เอาแต่เก็บตัวได้ฟังจากทีวีในขณะนั้น
ตื่นหรือยังลูก
แม่ของเขา
แม่เอาอาหารมาให้
ที่คอยเป็นห่วงก็ได้ยกอาหารมาให้
ออกไปข้างนอกบ้างก็ได้ จะได้สดชื่น
แม่อยากให้เขาออกมาจากห้องบ้าง
ผมอยากอยู่คนเดียว
เพราะตัวเขานั้นเก็บตัวอยู่แต่ในห้องมาตลอดเจ็ดปี แต่ขยันขยอเท่าไหร่
มิจิโอะ
ก็ได้แต่ทำให้มิจิโอะรำคาญใจ
ไม่ต้องมายุ่งกับผมแล้วนะแม่
สุดท้ายแม่ก็ได้แต่วางอาหารและจดหมายสองฉบับไว้ที่หน้าห้อง จดหมายฉบับแรกเป็นจดหมายเชิญเข้าร่วมงานพิธีฉลองวันผู้ใหญ่ ในวัย ยี่สิบ ปี ที่มิจิโอะเองก็จะมีอายุครบตามนั้นแล้ว และจดหมายฉบับที่สองเป็นจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงรุ่นของเพื่อนๆสมัยประถม และเรียนมัธยมต้นด้วยกันเมื่อเจ็ดปีก่อน งานเลี้ยงรุ่นงั้นเหรอ อืม จะว่าไป ตอนนี้นัตสึโกะเป็นยังไงบ้างนะ เมื่อมิจิโอะได้อ่านจดหมายเชิญไปงานเลี้ยงรุ่น เขาก็ฉุดคิดถึงเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งในสมัยนั้นขึ้นมา ฮิโรเอะนัตสึโกะ ในสมัยนั้นมิจิโอะที่ไม่ชอบสุงสิงกับใคร ก็มีแต่นัตสึโกะเท่านั้น ที่คอยเป็นห่วงเป็นใยในตัวเขา เธอเป็นคนร่าเริงสดใส เป็นที่รักของเพื่อนๆ การมาทำดีกับเขานั้น เธอก็คงแค่สงสารเขา มิจิโอะคิดแบบนั้น
หืม
มารวมกัน ทุกคนมารวมกัน อยู่คนเดียวน่าเบื่อจะตาย ทุกคนเป็นเพื่อนกัน
นี่มันรายการอะไรกันนะ
เป็น มิตรกัน
แปลกๆแฮะ
จากก้นบึ้งของหัวใจ
เป็นเพื่อนกันงั้นเหรอ บ้านะสิ อยู่คนเดียวมันดีที่สุดแล้ว
เป็นอันหนึ่งอันเดียว กัน
มาแล้วจ้า เออ นั่นใครเหรอจ๊ะ หนูฮิโรเอะนัตสึโกะค่ะ เป็นเพื่อนร่วมชั้นของมิจิโอะ เขาอยู่ไหมคะ
เมื่อถามไถ่ถึงแขกที่มาเยือน คุณแม่จึงไปบอกกับมิจิโอะก่อน เพราะไม่แน่ใจว่าคนเก็บตัวอย่างเขาจะอยากพบใครหรือไม่
เพื่อนมาแน่ เห็นว่าชื่อนัตสึโกะน่ะ
ฮะ นัตสึโกะเหรอ เธอ เธอ เธอจะมาหาฉันทำไมกัน มิจิโอะมองแขกหน้ารั้วบ้านจากชั้นสอง ใช่เธอจริงๆ เธอโตขึ้นและสวยขึ้นมาก
ว่าไงลูก จะลงมาไหม
จะไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไงมิจิโอะคุง สบายดีไหม ไม่เจอกันตั้งเจ็ดปีเลย
อืม นัตสึโกะทักทายเขาและเล่าว่าเพื่อนๆต่างก็เป็นห่วง เพราะตั้งแต่ขึ้นม หนึ่ง เขาก็ไม่ได้ไปโรงเรียนอีกเลย ในปีนี้เธอได้เป็นผู้ช่วยประธานจัดงานเลี้ยงรุ่น จึงได้มาชวนเขาไปงาน และบังเอิญที่วันงานนั้นตรงกับพิธีฉลองการเป็นผู้ใหญ่วัยยี่สิบอีกด้วย
เออจริงๆแล้วพวกเรากำลังคุยเรื่องการจัดงานอยู่ที่ร้านกาแฟใกล้ๆนี่เอง ไปด้วยกันนะ ทุกคนต้องดีใจแน่ๆเลย ไปนะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรหรอกน่า ไปกันเถอะ
ฉันนากาอิโนริยุกิจำได้ไหม คราวนี้ฉันเป็นประธานจัดงานนะ
ส่วนฉันคาซางิเคซึเกะ
อืม เพื่อนอีกสองคนต่างก็แนะนำตัวของตัวเอง
จำได้สิ
เพราะเกรงว่ามิจิโอะจะจำพวกเขาไม่ได้ เพื่อนๆต่างพูดจาโน้มน้าวให้มิจิโอะมาในงาน เคซึเกะไม่เห็นด้วยกับการที่เขาจะหนีหน้าจากสังคม
ไม่เอาน่า นายอย่าพูดแบบนั้นสิ
ส่วนโนริยุกิกลับเข้าใจและคิดว่าการอยู่คนเดียวยังดีกว่าการเจอสังคมและผู้คนที่ไม่ดี จนทำให้นัตสึโกะท้วงว่าคำพูดนั้นเหมือนคนที่อ่อนแอ เคซึเกะก็แซวต่อว่าใช่แล้ว ไม่ควรพูดต่อหน้าเจ้าสาวของนายเลย โนริยุกิจึงได้บอกข่าวดีของเขาทั้งคู่
ใช่จ้ะ
ให้มิจิโอะฟัง อืม อย่างนั้นเหรอ ดีใจด้วยนะ เออ ฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะ
ฮะ
จะกลับแล้วเหรอ
อ้าว
เฮ้ยมิจิโอะนายเป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะ อยู่ดีๆก็รีบกลับ เออ คืนนี้มีปาร์ตี้จับคู่ขาดคนพอดี นายช่วยไปหน่อยได้ไหม จะชวนโนริโยกิก็คงไม่ดี นายช่วย
ขอบใจที่ชวนนะ แต่โทษที ฉันไม่อยากไปนะ
อย่างนั้นเหรอ
ฉันไปนะ ระหว่างทางเดินกลับบ้าน มิจิโอะเห็นผู้คนที่กำลังมุงดูอะไรสักอย่าง
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ในคลองระบายน้ำด้านหน้า
นี่ใช่กลุ่มที่หายไปเมื่อไม่กี่วันก่อนหรือเปล่าอ่ะ
น่ากลัวจังเลย
นี่ตำรวจยังไม่มาอีกเหรอ หืม อะไรนะ หืม ให้ตายสิฝีมือใครกันนะ
เฮ้อ นั่นอะไรนะ อะไรนะ กระดาษอะไรเหรอ
ความสงสัยที่ค้างคาใจมิจิโอะ เขาจึงได้ค้นหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ต หืม
ตื่นหรือยังลูก ฮิโรเอะโทรมาน่ะ จะรับไหม
ฮัลโหล
เออ ขอโทษนะ มีเรื่องอยากจะถามหน่อยน่ะ เรื่องเคสุเกะคุง เธอรู้อะไรบ้างไหม เขาหายตัวไปหลังจากที่ไปงานจับคู่ หายไปทั้งกลุ่มเลยด้วย
ฮะ ว่าไงนะ หลายวันต่อมา เคสึเกะ ก็ได้ถูกพบเป็นศพ และถูกเย็บติดกัน รวมกับทุกคนที่ไปงานจับคู่ในวันนั้น สถานที่พบศพคือ ใจกลางภูเขาที่ห่างไกลจากจุดนัดพบของพวกเขา
ท่านผู้ฟังครับในเวลานี้มีผู้คนหายสาบสูญไปมากมาย โดยหายไปจากสถานที่เดียวกับที่พวกเขาไปรวมตัวกัน หลังจากนั้นก็ถูกพบเป็นศพและถูกเย็บติดกันด้วยสายเบ็ด ทุกคดีจะมีลักษณะเหมือนกันครับ เนื่องจากผู้เคราะห์ร้ายมีทั่วประเทศ ทางตำรวจจึงคิดว่าน่าจะเป็นคดีฆาตกรรมที่เกิดจากองค์กรใดองค์กรหนึ่ง สถานที่ที่มีคนมารวมตัวกันเยอะๆคือจุดเสี่ยง ถ้าอย่างนั้น ฮัลโหล นัตสึโกะเหรอ
อ่า มิจิโอะคุง มีอะไรเหรอ
เรื่องงานเลี้ยงรุ่นน่ะ
อ๋อ เธอจะมาใช่ไหม
เปล่าเปล่า ฉันคิดว่าน่าจะยกเลิกงานไปก่อนดีกว่านะ
เอ๊ะ ทำไมล่ะ
เขาลือกันว่าฆาตกรรมหมู่ที่เกิดขึ้นช่วงนี้น่ะ ฆาตกรมันจ้องเล่นงานคนที่มารวมกันเป็นกลุ่ม งานเลี้ยงรุ่นก็คงจะไม่ปลอดภัยนะ
ล้อกันเล่นหรือเปล่า มันเรื่องจริงแน่เหรอ
ฉันก็ไม่มั่นใจนักหรอก
ฟังนะมิจิโอะคุง ฉันว่างานนี้ยิ่งต้องจัดเลยนะ เพราะมันเป็นการไว้อาลัยให้กับเคสุเกะด้วย เธอเองก็ควรจะมานะ
งั้นเหรอ ก็จริงนะ แล้วฉันจะลองคิดดู ในคืนเทศกาลคริสต์มาส การฉลอง การรวมกลุ่มของผู้คนเพื่อสร้างความสุข ถูกเล่าผ่านวิทยุที่มิจิโอะฟังภายในห้อง
คริสต์มาสนี้คงมีบางคนที่อยู่คนเดียวเหงาๆแน่เลย งั้นเรามาฟังเพลง Happy Christmas ของจอห์น เลนนอนกันเลยค่ะ
So this is Christmas. What have you done? ทุกคนเป็นเพื่อนกัน เป็นมิตรกันจากก้นบึ้งของหัวใจ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เช้าวันรุ่งขึ้น การพบศพกลุ่มคนกระจายไปทั่วทุกที่ หลังจากคริสต์มาสอีฟของคืนก่อน เรื่องราวเริ่มใหญ่โตไปทั่วญี่ปุ่น ทั้งการรายงานข่าวในทีวี โดยมีข้อมูลว่าผู้เสียชีวิตจะถูกพบศพหลังการหายตัวไปของพวกเขา และความชัดเจนขององค์กรที่ชื่อว่า ชมรมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันก็มีมากขึ้น การแทรกแซงสัญญาณวิทยุ การออกมาโปรยใบปลิวให้ผู้คนได้เห็น ทางตำรวจและหน่วยงานต่างๆได้เร่งสืบสวนเรื่องนี้ แต่ก็ยังหาเจ้าองค์กรที่ว่าไม่ได้ รู้เพียงแต่ว่าเป้าหมายของมันคือการรวมตัวกันเป็นกลุ่ม การถกเถียงกันของนักวิชาการและในรายการต่างๆก็มากขึ้น ทั้งเหตุผลและวิธีการก่ออาชญากรรมที่พิสดารแบบนี้ มันไม่ง่ายเลย ที่จะฆ่าคนจำนวนมาก แถมเย็บติดกัน โดยที่ไม่มีบาดแผลถูกทำร้ายและร่องรอยการต่อสู้ขัดขืน เวลาก็ไม่มาก และไม่เคยมีใครเห็น มันเป็นไปไม่ได้เลย แต่ละคนออกความคิดเห็นถึงทฤษฎีต่างๆนานา สิ่งลึกลับ พลังงานบางอย่าง หรือแม้แต่มนุษย์ต่างดาว แต่ท้ายที่สุดก็คงต้องดูแลตัวเอง และงดการออกมารวมกลุ่มกัน ทางการประกาศให้งดการจัดงานพิธีฉลองวันผู้ใหญ่ในหลายๆที่ แต่สำหรับเมืองที่มิจิโอะอยู่นั้น ทางการมั่นใจกับการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดของพวกเขา และด้วยความต้องการของเหล่าหนุ่มสาวที่อยากจะเข้าร่วมในงาน จึงยืนยันว่าจะจัดงานนี้ต่อไป วันเข้าร่วมพิธี หนุ่มสาวหลายคนเดินทางมากันมากมาย
ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ สบายดีเหรอเธอ
รวมทั้งเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทั่วบริเวณงาน ประกาศประกาศขณะนี้ใกล้จะได้เวลาแล้วขอให้ทุกคนเข้าหอประชุมโดยด่วน ในวันงานมิจิโอะตัดสินใจที่จะมางานนี้เพราะเป็นห่วงนัตสึโกะ
นี่คุณมายืนลับๆล่อๆอะไรตรงนั้นน่ะ
มิจิโอะรีบเดินหนีเมื่อเห็นตำรวจเข้ามาทัก แต่กลับเป็นว่าพฤติกรรมของเขายิ่งน่าสงสัย ตำรวจจึงต้องการพาตัวเขาไปสอบสวน ผมก็มางานนี้เหมือนกันนะครับ
ถ้าจริงแล้วมายืนลับๆล่อๆทำไม นายเป็นคนของชมรมที่ว่าน่ะใช่ไหม
ไม่นะไม่ใช่ปล่อยเซ่ปล่อยผม
มีเรื่องอะไรกันเหรอคะ
นัตสึโกะ
ในขณะนั้นเอง นัตสึโกะที่เพิ่งมาก็เข้าไปห้าม และอธิบายต่างๆนานาว่ามิจิโอะเพื่อนของเธอ เป็นผู้มาร่วมงานวันนี้
เพื่อนหนูเขาขี้อายนะคะ
ไม่ใช่คนที่ต้องสงสัยจนตำรวจเชื่อและเชิญให้เข้าไปในงาน
ครับถ้างั้นเชิญเข้างานเลยครับพิธีคงเริ่มกันแล้ว
ไปกันเถอะ
ขอบใจนะที่ช่วย
ไม่เป็นไร ฉันก็แย่ที่มาสาย กว่าจะใส่กิโมโนตัวนี้ได้น่ะ
ฮะ
เอ๊ะ
ภายในหอประชุม ที่ควรจะมีเหล่าหนุ่มสาวราวห้าร้อยคนในนั้น กลับไม่มีใคร เหลืออยู่เลย
หายไปทั้งกลุ่ม อย่าบอกนะว่า ไม่ โนริยุกิ ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้น
นัตสึโกะ ทำใจดีๆไว้
หลายวันต่อมา ศพจำนวนมาก ที่รวมกันเป็นกลุ่มก้อน ก็ถูกพบ เหตุการณ์ที่ชวนสยองที่เกิดขึ้น ทำให้ผู้คน เกิดอาการหวาดกลัว และเลี่ยงการอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม ไม่แม้แต่มาเจอหน้ากัน ต่างก็อยากที่จะเก็บตัวอยู่คนเดียว แม้กระทั่ง คนในครอบครัวเดียวกัน ฮัลโหลนัตสึโกะ มิจิโอะที่คอยเป็นห่วงนัตสึโกะตลอดเวลาเขาโทรไปหาเพื่อปลอบใจเธอ และกังวลว่า โทรศัพท์อาจจะใช้ไม่ได้ในสักวัน
ขอบใจนะ ฉันรู้สึกดีขึ้นบ้างแล้ว แต่ไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรเลย โนริโยกิเขาก็
เสียงตัดพ้อต่างๆนานาจากนัตสึโกะ เธอเสียใจกับเรื่องแฟนหนุ่ม และกังวลต่างๆนานา เธอเหงา ที่ต้องเก็บตัวอยู่แต่ในห้อง ถ้าวันหนึ่งแม้แต่โทรศัพท์หรืออีเมล ที่ติดต่อใครไม่ได้เลย เธอจะทำยังไง เมื่อมิจิโอะได้ฟัง เขาจึงอาสาที่จะไปอยู่เป็นเพื่อนเธอ
จริงเหรอ แค่ได้ยิน ฉันก็ดีใจแล้วล่ะ
แม่ฮะ ตื่นหรือยัง
อย่าเข้ามานะ มีอะไร
ผมจะออกไปข้างนอก เดี๋ยวกลับมานะ
อ่าอ่าระวังตัวด้วยล่ะ
ในเมืองที่เงียบสงัด ไร้ผู้คน มิจิโอะที่เดินไปคิดไปว่า ถ้าเขาได้เจอกับนัตสึโกะ ถ้าแม้จะถูกเย็บติดกัน เขาก็ยอม ในขณะนั้นเองฮะนั่นมันเครื่องบินของกองกำลังป้องกันตัวเองทางการเริ่มเอาจริงแล้วเรามีความหวังไม่ต้องกลัวแล้วเย้ ต้องรีบไปบอกเธอ แล้วก็นะแล้วก็นะ บางอย่างที่ฉันต้องบอกให้ได้ต้องบอกเธอให้ได้ฉันรักเธอนะนัตสึโกะนัตสึโกะนัตสึโกะฉันเองนะฉันมาแล้ว
มารวมกันเถอะ พวกเรามารวมกัน
หืม
ทุกคนมารวมกัน อยู่คนเดียวเบื่อจะตาย
พ่อคะ แม่คะ ลิลลี่จัง อยู่ด้วยกันนะ มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
นะ นัตสึโกะ